ครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถคลาสสิกให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ คันนี้เป็น Mercedes-Benz ครับ 230e ภาษี 69 นะครับ เล่มมีให้ครบๆเลย ภาษีนี่เพิ่งต่อครับใช้กันยาวๆครับ เล่มชุดโอนครบนะครับ ในราคาเพียง 48,000 บาทเท่านั้นครับ เครื่องดีเกียร์ดี วิ่งทางไกลได้สบาย แต่แอร์ต้องเติมน้ำยาเอาหน่อยนะครับ กระจกเป็นมือหมุน แต่บานซ้ายเป็นกระจกไฟฟ้า คันนี้เครื่อง 1J เกียร์ออโต้ ใช้ได้ 2 ระบบครับ ทั้งน้ำมันและแก๊สประหยัดมากไม่ต้องกลัวเปลือง เครื่องเงียบมากครับ ขับทางไกลได้สบาย เจ้าของเพิ่งขับกลับจากราชบุรีไม่มีปัญหา ขับใช้ได้เลย ภายในสวยสะอาด เบาะหนังฟูๆ เกียร์ออโต้ครับ ห้องโดยสารสะอาดเลย เจ้าของดูแลไว้ดี พร้อมใช้ได้เลยครับ ไปขับเที่ยวขับโชว์ได้สบาย เดินทางไกลได้นะครับ เครื่องเกียร์ดี สมบูรณ์พร้อมใช้ เล่มครบ คุ้มๆครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปได้เลยครับ จะนัดดูรถนัดทดลองขับ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ